สวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้อันนี้เลยนะครับ ปลานะครับปลาอันนี้เห็ดผมชอบกินเห็ดใส่เห็ดเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ น้ำต้มยำนะครับก็เดือดยังอ่ะเดือดยังเดือดยัง อ้าวไฟดับอีก นั่นสิจะเดือดได้ยังไงล่ะเนี่ย แน่ อ่ะเดือดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่อง หอมต่างๆเดี๋ยวเอามาใส่ทีหลังนะครับผมใส่อะไรบ้างอะตะไคร้นะ มะขามเปียกหมดมีแค่นิดหน่อยเดี๋ยว ใช้มะนาวแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้ใส่ไม่รู้เหม็นเขียวเปล่าเขาใส่ก่อนที่หลังไม่รู้เนี่ยแล้วก็ข่าหรือขิงนะหรือข่าเนาะหรืออะไรเนี่ย อ่ะเครื่องต้มยำโอเคเดี๋ยวอันนี้ใส่ปลาได้แล้วนะเพราะว่ามันเดือดใส่ปลาได้เลยเนี่ย เนาะ อย่างนั้นใช่ไหมบับเข้าไป ใส่ปลาใส่ปลาใส่ปลา อันนี้อ่ะเขาห้ามคนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเหม็นข้าว <laughs> อ่ะ ถ้าเหม็นข้าวจะยุ่งนะผมต้องใส่อะไรอีกโอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้มปลาไม่รู้ว่ารสแซ่บอย่างไรนะครับปุ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวชมต่ออีก แป๊บหนึ่งมันจะเดือดนะครับ โอ้ น่าจะเป็นต้มปลานะได้แล้วนะต้มปลาเดี๋ยวใส่เห็ด เห็ดใส่เยอะเกินไปก็น่าจะไม่ดีนะเดี๋ยวเอาใส่แค่พอสมควรทีนิดทีหน่อยก่อน เพราะว่าเอาไว้ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้เพราะใส่เยอะเกินไปมันจะอะไรนะจะไม่เข้ากันเนาะ โอเคใส่แค่นี้ก่อนเขาห้ามคน อย่าไปคนอย่าไปคนห้ามคนห้ามคน ให้มันเดือดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ มันต้องเดือดปับปับ แล้วผมจะใส่ใบกะเพราเนี่ยมันจะเข้าท่าหรือเปล่าต้มยำใบกะเพรา เอาไว้ใส่ทีหลังดีกว่าตอนที่เราจะกินเนาะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวว่ากันใหม่อีกทีนะครับ โอ้เดือดเป็นระวิงเลยครับเดี๋ยวอันนี้ใส่เลยเนาะมันจะสุกแล้วต้องใส่เลยไหมเนี่ยอ่ะใส่ไปทั้งพราบ เอ๊ ต้ม อ่ะคนไหม คนหน่อยโอ้หอมอ่ะหอมเลยละโอ้โห หอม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 นี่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  โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมีอ๋อพริกนะขาดพริกแห้ง พริกเผาโอเคต้องพริกเผาอีก เป็นอันว่าโอเคแล้ว มันสุกแล้วนะ สุกแล้วล่ะ ใส่นิดหน่อยก็พอละ ปงไฟได้ หอมใบกะเพรานิดหน่อย ผมชอบฉุนๆ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นั้น พริกเผานะ พริกเผาก็โอเคแล้วนะ โอ้โห นี่ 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 อ่ะ ก่อนจบพบกับของอร่อยนะครับ นี่ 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 ต้มปลาใส่เห็ดนะ อร่อย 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 เปรี้ยวมะขามนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำพริกเผา เป็นอันว่าจบนะครับ อร่อยแซ่บๆ อีกแล้วครับ อ๊อด สามเอกจัดให้นะครับผม